สวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะคะแอดหวานกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วค่ะสำหรับ episode นี้นะคะมีท่านใดที่ติดตามชมละครจีนเรื่องชีวิตลิขิตฝันอยู่บ้างเอ่ยนะคะคือเรื่องนี้นะคะก็ on air อยู่ที่ iQIYI แล้วก็เป็นเรื่องราวของชีวิตของคนจริงๆอ่ะเอาง่ายๆค่ะซึ่งแม้กระทั่งตอนจบนะคะก็ยังรวบรวมนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมในปัจจุบันมาให้พวกเราได้ดูกันอีกด้วยนั่นก็หมายความว่ามันก็มีตัวละครบางตัวนะคะซึ่งก็ไม่ได้รับผลกรรมที่เขาได้กระทำเอาไว้ก็เหมือนกับคนในสมัยนี้ละค่ะที่ถ้ามีเงินมีอำนาจนะคะก็สามารถที่จะใช้จุดนั้นนะคะในการที่จะพลางตัวตนของตัวเองแล้วก็อยู่ได้ในสังคมนี้ไปเรื่อยๆค่ะสำหรับนะคะ ชีวิตลิขิตฝันเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะคะเป็นละครที่พูดได้ว่ามีความสร้างสรรค์สังคมแล้วก็สะท้อนสังคมของชาวชนบทของจีนนะคะที่เข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ๆนะคะแล้วก็คือจริงๆแล้วเรื่องนี้ตอนเริ่มต้นนะคะตอน on air อยู่ในสถานี CCTV ซึ่งเป็นสถานีโทรทัศน์ภายในประเทศจีนนะคะเรตติ้งเริ่มต้นของเรื่องนี้ก็คือ1กว่าๆเองนะคะแต่ว่าพอตอนเนี่ยตั้งแต่ on air มาเรื่อยๆนะคะเครื่องมันก็ร้อนขึ้นไปเรื่อยๆค่ะคนก็ดูมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ติดลมบนมาเรื่อยๆจนกระทั่งเรตติ้งสูงถึงระดับ3เลยนะคะซึ่งถือว่าสูงมากๆทุบสถิติเลยนะคะของทีวีในประเทศจีนก็คือช่อง CCTV นี่แหละค่ะ สำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะก็คือเหมือนกับว่าเปิดตัวมาแบบเย็นๆชิลๆก่อนจากนั้นก็ร้อนขึ้นร้อนขึ้นด้วยเรื่องราวที่มันเข้มข้นแล้วก็ หวานเข้าใจว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่ใจของผู้ชมเนี่ยต้องการอยากจะให้เป็นหรอกค่ะโดยเฉพาะชีวิตของพระเอกกับนางเอกนะคะซึ่งอยู่ๆแล้วนะช่วงเวลาหนึ่งพวกเขาก็มีความสวีทกันแต่พอพวกเขาจะจากกันนะคะก็คือฝ่ายชายก็คือหันเหไปเลยค่ะโดยที่ไม่กลับมาสนใจฝ่ายหญิงอีกเลยนะคะซึ่งมันก็จะไม่ถูกใจกับสายที่ดูละครถูกไหมคะแต่จริงๆแล้วเรื่องแบบนี้คือมันเป็นเรื่องที่เจอได้ทั่วไปในชีวิตของคนจริงๆเลยนะคะหวานว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดใจแล้วก็มาดูซีรีส์ในแนวเนี้ยก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งจริงๆค่ะทีนี้สำหรับเรื่องนี้มันก็เดินทางมาถึงตอนจบแล้วนะคะหวานก็อยากจะมาเล่าสปอยตอนจบให้เพื่อนๆฟังนี้แหละนะคะ คือละครเรื่องนี้นะคะก็สะท้อนถึงชีวิตของคนในชนบทที่อยู่ในแถบเหนือนะคะคือ มณฑลซานซีนั่นแหละค่ะซึ่งจุดเด่นก็คือจะมีผิวนะคะผิวกายเนี่ยเป็นสีแทนสีเข้มๆนะคะพอเข้ามาอยู่ในเมืองคือเขาก็เดาก่อนเลยว่าอ๋อมาจากซานซีหรือเปล่าคือรู้ไงดูจากรูปร่างแล้วก็ผิวพรรณอะไรต่างๆนะคะก็บอกถึงแหล่งที่มาเลยค่ะทีนี้พระเอกของพวกเรานะคะจริงๆแล้วคือเขาก็โดนโกงค่ะคือ คำว่าโดนโกงหมายความว่าเขาเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ เขาเป็นคนที่เรียนเก่ง แล้วพอเขาไปสอบ entrance นะคะ ก็มีเพื่อนสนิทของเขาที่รู้จักกับเขานี่แหละค่ะ ก็คือสวมชื่อเข้าไปนะคะ เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเขาใช้เอกสารทุกอย่างเป็นเขา แล้วก็เข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยแทนเขาจนกระทั่งจบออกมา แล้วก็ได้คุณวุฒิ แล้วก็ไปทำงานเป็นอาจารย์ คือมีอาชีพที่ดี อาชีพที่พระเอกของพวกเราอยากเป็นนั่นแหละค่ะ โอ้โห สุดๆนะคะ มันก็เริ่มขึ้นแบบนี้ แต่ว่าพระเอกของพวกเราก็ไม่ย่อท้อต่อชีวิตนะคะ เขาก็พยายามที่จะต่อสู้ดิ้นรน ถึงแม้ว่าเขาจะโดนเอารัดเอาเปรียบไปก็ตามค่ะ ซึ่งในเนื้อเรื่องนะคะ มันก็จะเป็นหลังจากการเสียชีวิตของหม่าฉวนไปแล้วเนี่ย หลิวเสี่ยวเจิ้นนะคะ นางเอกนะคะ ก็คือคุณหลี่ซินเล่นสำหรับหลิวเสี่ยวเจิ้นนี่แหละค่ะ ก็พยายามดิ้นรนมากๆนะคะ เพื่อที่จะออกเงามืดจากชีวิตที่ไม่มีความก้าวหน้านั่นแหละค่ะ ต่อมาด้วยความที่เธอย้ายเข้ามาอยู่ในเซี่ยงไฮ้แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากคุณยายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคุณยายที่อยู่โดดเดี่ยวนะคะ เพราะว่าลูกๆของเธอไปใช้ชีวิตแบบเรียนหนังสือแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศหมดแล้วนั่นเองนะคะ ดังนั้นค่ะนางเอกของพวกเราก็เลยอยู่กับลูกสาว ซึ่งลูกสาวนั้นก็มีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจด้วยนะคะ ต้องได้รับการผ่าตัดหัวใจค่ะ ทีนี้นางเอกของพวกเราก็ไม่ได้ย่อท้อนะคะ นอกจากที่จะทำงานบ้านแล้วก็ดูแลคุณยายแล้วเนี่ย เธอก็ยังเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆด้วยนะคะ ถือได้ว่าเธอมีความภาคภูมิใจกับร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆของเธอมาก แล้วก็พยายามสู้ชีวิตอยู่ในเซี่ยงไฮ้นั่นแหละนะคะ ในทางกลับกันค่ะ เกาเจียหลินนะคะ แล้วก็หวงหย่าผิงเนี่ยก็มาอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ด้วยกันนั่นแหละ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็มีความคลุมเครือนะคะ เพราะว่า ตัวของผู้หญิงนะคะ แล้วก็ครอบครัวของผู้หญิงเนี่ยฐานะค่อนข้างดี แล้วก็พ่อเขาจริงๆไม่ชอบเกาเจียหลินที่มาจากซานซีหรอกค่ะ เพราะว่าดูแล้วไม่เหมาะสมกับลูกสาวของเขาเท่าไหร่นะคะ แล้วทีนี้ก็คือ พ่อมีความจำเป็นที่จะต้องไปสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็เลยแบบลูกสาวก็เลยต้องมีความจำเป็นที่จะต้องพาพ่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นด้วยผลลัพธ์ของแบบเนี้ยก็เหมือนกับว่าแยกกัน คือเกาเจียหลิงกับหวงหย่าผิงเนี่ยต้องแยกกัน เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของพวกเขาในอนาคตก็คือ มันก็ไม่แน่นอนนั่นแหละ เอาง่ายๆเพื่อนๆคือเขาแยกกันนะคะ แต่ทีนี้นะคะ พอตอนจบนะคะ พอเรารู้แล้วเราก็รู้สึก มันก็ไม่ได้มีความสมบูรณ์แบบ 100% ไปซะทุกอย่าง ซึ่งอันนี้มันคือชีวิตคนจริงๆนะคะ อย่างชีวิตลิขิตฝันนะคะ ในช่วงแรกเราจะเห็นถึงแบบตัวเอกของเรื่องไม่ว่าจะเป็นตัวละครพระเอกนะคะ เกาเจียหลิง หรือว่านางเอกของพวกเรานะคะ เสี่ยวเจิ้นเนี่ยก็จะแบบประสบปัญหาชีวิตมามากมายเลยนะคะ คือในช่วงแรกเขาจะเน้นไปที่พระเอกก่อนที่ถูกแบบว่าสับเปลี่ยนชื่อเข้าไปนั่งเรียนในมหาวิทยาลัยนะคะ สูญเสีย โอกาสที่จะได้เป็นอาจารย์ที่แท้จริงแล้วจากนั้นก็เลยต้องหันเหชีวิตนะคะไปเป็นนักข่าวแทนแล้วจากนั้นค่ะก็คือเหมือนกับว่าเปลี่ยนจากความเป็นชาวนานะคะเข้าไปทำงานในเมืองแล้วก็เกิด เรื่องราวต่างๆเป็นที่เป็นอุปสรรคเนี่ยทำให้เขาต้องรู้สึกท้อแท้แล้วก็พ่ายแพ้ต่อชีวิตถึง3ครั้งด้วยกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะไอ้ความผิดหวังต่างๆนะคะถึงแม้ว่าในช่วงแรกเนี่ยพระเอกของพวกเราจะไม่สามารถจะยืนขึ้นมาได้อย่างมั่นคงแต่เขาก็ยังพยายามที่จะเดินต่อไปนะคะคือต่อมาเนี่ยด้วยความที่เขาไม่ย่อท้อต่อการพยายามอ่านหนังสือมากๆแล้วก็หาความรู้แล้วก็แบบเขาเป็นคนเรียนเก่งอยู่แล้วไงเขาก็ชอบเขียนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เขียนโน่นนี่นั่นแล้วก็ส่งไปประกวดค่ะแล้วเขาได้รับรางวัลจากการประพันธ์เพลงของเขานะคะเขาก็เลยได้รับโอกาสให้เข้าร่วมนะคะกับเซี่ยงไฮ้ Posting Agency นั่นเองจากนั้นก็เลยเกิดความประสบความสำเร็จขึ้นนะคะดังนั้นชีวิตใหม่ของเขาก็เริ่มต้นขึ้นด้วยปากกาจริงๆค่ะเขาก็กลายเป็นนักเขียนนะคะแล้วก็ออร่าเขาก็เริ่มมาแล้วมีคนรู้จักเขานะคะเริ่มมีชื่อเสียงค่ะแล้วต่อมานะคะเขาก็เจริญก้าวหน้ามาจนถึงได้กลายเป็นหัวหน้าของกองบรรณาธิการของนิตยสารเลยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะเขายังเป็นผู้ที่เสนอแนวคิดในการทำสัญญาและกับแบบว่าให้รับผิดชอบนะคะกับทุกคนแล้วก็เปิดสายธุรกิจใหม่ให้กับบริษัทของเขาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นความแข็งแกร่งก็คือความเก่งของเขาในการทำงานเนี่ยก็คือไปได้ไกลเป็นหนุ่มที่มีอนาคตไกลนั่นเองค่ะ ส่วนสำหรับสายสัมพันธ์กับสาวสวยนะคะหวงหยาผิงนั้นนะคะเรียกได้ว่าตอนแรกก็ไม่ได้ คือตอนแรกกะว่าน่าจะมีความสุขด้วยกันใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยจะมีความสุขด้วยกันเท่าไหร่นะคะคือการทำงานในเซี่ยงไฮ้เนี่ย มันก็จะมีความกดดันค่ะแล้วต่อมาคุณพ่อของฝ่ายหญิงนะคะเกิดความป่วยโดยการที่เป็นโรคอัลไซเมอร์นั่นแหละแล้วก็คุณแม่ของเธอก็อยู่ห่างไกลถึงสหรัฐอเมริกาค่ะดังนั้นนะคะคุณแม่ก็เลยมีความเกลี้ยกล่อมทั้งพ่อทั้งลูกสาวเลยว่ามาสหรัฐสิเพราะว่ามีคุณหมอนะคะที่เก่งมากๆอยู่ที่นี่นะก็คือมาอยู่ที่นี่เลยได้พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัวค่ะหลังจากที่คิดอย่างรอบคอบแล้วนะคะสำหรับหวงหยาผิงนั้นเธอก็เลือกครอบครัวนะคะก็เลยต้องแบบว่าทิ้งแล้วก็ห่างจากตัวของพระเอกไปนั่นเองก็คือเกาเจียหลิงนะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคู่นี้นะคะเราก็เลยเห็นว่าจากที่หวานๆมากๆเลยรักกันแล้วก็ฝ่าด่านของครอบครัวที่มีฐานะแตกต่างกันมาเรื่อยๆจนกระทั่งเหมือนจะลงเอยกันได้แต่ก็ในที่สุดนะคะก็ต้องแยกจากกันอีกก็คือฝ่ายหญิงก็พา พ่อไปสหรัฐอเมริกาอย่างที่บอกนะคะเพราะว่าพ่อก็เป็นอัลไซเมอร์นั่นเองคือแล้วเธอก็เลือกครอบครัวค่ะส่วนพระเอกของพวกเราก็เลยต้องใช้ชีวิตอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ต่อไปนะคะมาทางด้านของชีวิตนะคะของนางเอกของพวกเราบ้างก็คือหลี่ซินนะคะซึ่งหลี่ซินแสดงได้แหมน่ารักมากเลยอ่ะเป็นแบบว่าผู้หญิงที่ดูจริงใจมากๆแต่ว่าก็ต้องมีผิวดำนะคะเพราะว่าเป็นคนมาจากซานซีนั่นเองค่ะพอเธอมาถึงเซี่ยงไฮ้นะคะก็อย่างที่หวานเกริ่นไปก็คือได้พบกับคุณยายนะคะสตรีผู้สูงศักดิ์คนหนึ่งค่ะก็แบบว่าให้ความเมตตานะคะก็รับเธอก็คือหลิวเสี่ยวเจิ้นแล้วก็ลูกสาวตัวเล็กๆนะคะของเธอน่ะไปอยู่ด้วยนะคะแล้วก็มีความด้วยความที่คุณยายเขาอยู่ตัวคนเดียวแล้วก็มีความเหงาเพราะว่าลูกๆก็อยู่ต่างประเทศกันหมดนะคะก็ได้นางเอกของพวกเรานี่แหละค่ะเป็นเพื่อนคุยนะคะคอยทำโน่นทำนี่ให้แล้วก็ดูแลทำอาหารคือทำทุกอย่างอย่างดีด้วยความจริงใจนะคะดูแลเนี่ยคุณยายเนี่ยอย่างดีเลยค่ะจนกระทั่งนะคะภายในเวลาไม่กี่ปีนะคะคุณยายเสียชีวิตไปด้วยโรคมะเร็งค่ะแต่ว่าหลิวเสี่ยวเจิ้นนะคะของพวกเราเนี่ยก็คืออยู่ที่นั่นเพียงคนเดียวแล้วก็สิ่งที่คุณยายนะคะทิ้งไว้ให้ก็คือทิ้งบ้านทั้งหลังเลยคือแล้วก็อย่างอื่นด้วยอสังหาริมทรัพย์ในเซี่ยงไฮ้นะคะก็ให้กับนางเอกของพวกเราเอาไว้ด้วยค่ะแต่ด้วยความที่นางเอกของพวกเรานะคะเป็นคนดีนั่นเองเธอก็เลยเลือกแค่ชั้นบนสุดนะคะเอาไว้เป็นที่อาศัยของเธอกับลูกสาวซึ่งลูกสาวก็ได้รับการช่วยเหลือให้ผ่าตัดหัวใจเรียบร้อยแล้วเพราะว่าคุณยายก็ทิ้งทรัพย์สินไว้ให้นะคะแล้วก็บอกจุดประสงค์ไว้ด้วยว่าพาลูกสาวของเธอน่ะก็คือเอ็นดูรักเหมือนหลานแท้ๆเลยนะคะบอกว่าให้เอาไปผ่าตัดหัวใจซะนะคะเนาะ ลูกเธอจะได้มีอายุนะคะยืนยาวอะไรแบบนี้ค่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะของการได้แบบเข้ามา อยู่ในเมืองแล้วก็ได้มาพบกับคนดีๆแล้วก็ที่สำคัญคือตัวของหลิวเสี่ยวเจิ้นนะคะที่รับบทโดยคุณหลี่ซินเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่มีความดีมาจากข้างในจริงๆเลยนะคะแล้วเธอก็เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นมีความดื้อรั้นที่อยากจะประสบความสำเร็จด้วยตัวของเธอเองนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวเธอก็ไม่เคยเลิกเลยค่ะหลังจากที่เป็นร้านเล็กนะคะพอ คุณยายเสียไปแล้วเธอก็ขยายกิจการแล้วก็กลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีชื่อเสียงมากๆในเซี่ยงไฮ้นะคะแล้วเธอก็รวยขึ้นมากๆเลยค่ะแต่ว่าสำหรับอสังหาริมทรัพย์นั้นอย่างที่หวานบอกไปว่าเธอเลือกแค่ห้องเดียวนะคะที่อยู่ชั้นบนสุดของตึกแล้วส่วนตึกอื่นๆห้องอื่นๆนั้นนะคะเธอก็บริจาคให้กับหน่วยงานการกุศลไปในชื่อของคุณยายนะคะที่เสียชีวิตไปนั่นเองค่ะสำหรับนะคะชีวิตของหลิวเสี่ยวเจิ้นนั้นนะคะคือเธอสามารถจะรักษาความดีแล้วก็สามารถจะประสบความสำเร็จในการดำรงชีวิตในเซี่ยงไฮ้ได้แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของรักษาชีวิตของลูกสาวตัวน้อยเอาไว้ได้แล้วก็ ดูแลธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆของเธอให้เจริญก้าวหน้าได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของผู้หญิงในชนบทอย่างหลิวเสี่ยวเจิ้นเนี่ยนะคะมีความเสียใจเพียงอย่างเดียวเท่านั้นในเรื่องนี้ก็คือหม่าฉวนนะคะไม่อยู่ที่นี่แล้วนั่นเองค่ะคือจากเธอไปแล้วนั่นเองนะคะ อย่างไรนะคะตอนจบก็คือตัวละครของหลี่ซินเนี่ยจะเป็นการจบที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ที่สุดนะคะส่วนตัวละครที่ไม่สมบูรณ์เลยนะคะก็คือตัวละครที่โกงมาตั้งแต่ต้นเรื่องค่ะนั่นก็คือเกาซวงชิงนะคะเกาซวงชิงเนี่ยเขาสวมชื่อนะคะสวมชื่อเกาเจียหลินในการที่สอบได้ในมหาวิทยาลัยแล้วก็ไปเรียนแทนแล้วก็จากนั้นพอได้ใบ ปริญญาบัตรมาแล้วก็ไปทำงานแทนจนกระทั่งเปลี่ยนชื่อกลับมาเป็นชื่อของตัวเองแล้วค่อยคือหลังจากจบเรียนแล้วได้งานทำแล้วถึงจะไปเปลี่ยนเอกสารกลับมาเป็นชื่อของตัวเองนะคะเพื่อนๆ อย่างไรก็ตามค่ะเขาก็มีเมียที่น่ารักนะคะคือเมียก็คือภรรยาของเขาเนี่ยก็ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลก็เรียกได้ว่ามีหน้าที่การงานที่ดีนะคะแต่ด้วยความที่ตัวเขาเองเป็นอาจารย์ก็มีเงินเดือนน้อยนะคะบางทีก็ถูกกันแนะกันแหนจากทางคุณแม่ของทางฝ่ายหญิงว่าเมื่อไหร่จะซื้อบ้านใหม่ล่ะบ้านนี้อยู่ใกล้กับพวก ที่ก่อสร้างไปนะอะไรเงี้ยเสียงมันดังอะไรแบบนี้ก็สร้างความกดดันให้กับเกาซวงชิงมากๆเลยนะคะสำหรับนะคะชีวิตของเกาซวงชิงเนี่ยเขาไม่ได้รับโทษโดยการเข้าไปอยู่ในคุกนะคะแต่ว่าในตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยคือชีวิตของเขาค่อนข้างจะราบรื่นแต่สิ่งที่เขารู้สึกแบบกุ้มใจแล้วก็เสียใจมาตลอดเวลาก็คือเนี่ยแหละค่ะสิ่งที่เขานะคะไปสวมชื่อเอาตัวเองไปเรียนในมหาวิทยาลัยแทนแล้วก็ไปทำงานแทนนะคะซึ่งจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นพระเอกนั่นแหละมันน่าจะเป็นคุณเฉินเสี่ยวที่ได้ไปใช่ไหมคะแต่ตัวละครตัวเนี้ยก็คือแค่รู้สึกผิดแล้วก็สิ่งที่เขาทำผ่านหน้าจอนะคะในตอนจบก็คือเขาไปคุกเข่านะคะขอโทษ เกาเจียหลิงนั่นเองค่ะก็มันก็ถือได้ว่า <laughs> ยังไงดี คนดูน่าจะไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่นะคะเพราะว่าคนดูนะคะอย่างที่พวกเราเคยดูมาใช่ไหมคะก็ควรที่จะได้ ตัวละครที่ทำแบบนี้ควรที่จะได้รับกรรมนะคะรับโทษอย่างสูงสุดเพราะว่ามันมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะการที่แบบสร้างเอกสารปลอมแล้วก็เอาตัวตนของตัวเองไปแทนนะคะโอกาสแล้วก็ตัวตนของคนอื่นทำให้คนอื่นเขาพลาดโอกาสไปอันนี้ มันถึงขั้นคุกเลยนะคะแต่ว่าในละครเรื่องนี้ชีวิตลิขิตฝันนะคะก็คือเลือกที่จะตัวละครตัวอื่นนะคะคือพระเอกของพวกเราแล้วก็ญาติพี่น้องเลือกที่จะให้อภัยนะคะกับเกาซวงซิงที่ทำแบบนี้ส่วนเกาซวงซิงนั้นก็คือรู้สึกละอายใจแล้วก็เสียใจไปตลอดชีวิตนั่นเองแล้วก็เขาก็แบบไปคุกเข่านะคะขอโทษคนในหมู่บ้านที่เกี่ยวข้องอ่ะนั่นแหละค่ะ ที่นี้นะคะชีวิตของอีกคนหนึ่งก็คือน้องสาวของนางเอกของพวกเราอันนี้ก็น่าสงสารมากเลยนะคะก็คือชีวิตของหลิวเซียวหลิงค่ะคือหลิวเซียวหลิงเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเป็นคนที่มีการศึกษานะแต่ว่าไปได้สามีที่ไม่ดีนะคะเกาหมิงโหล คือ ไม่ใช่เกามิงโหล <laughs> พูดผิดคือ เกามิงโหลเหมือนเป็นกับพ่อของสามีอีกทีหนึ่งนะคะก็ไปได้กับแซ่เกาเช่นเดียวกันนะคะทีเนี้ยหลิวเซียวหลิงนะคะเป็นตัวละครที่รู้ความจริงเกี่ยวกับการกระทำทุจริตของเกาซวงซิงตั้งแต่แรกเลยค่ะแต่ว่าเธอก็ไม่พูดออกมาสักทีนะคะทั้งที่จริงๆแล้วหลิวเซียวหลิงเนี่ยเป็นเด็กที่ได้รับการศึกษามาอย่างดีเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าสำหรับตัวละครหลิวเสี่ยวหลิงนะคะน้องสาวของหลิวเสี่ยวเจิ้นนะคะที่เป็นนางเอกที่รับบทโดยคุณหลี่ซินเนี่ย ก็ถือได้ว่าเป็นตัวละครที่มีการศึกษาแต่ว่าชีวิตไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยมีความไร้เดียงสาเอาอย่างนี้ค่ะแล้วก็โดนนะคะสามีเนี่ยจับไปขังเอาไว้ <laughs> เพราะว่าก็ไม่อยากจะให้ไปพูดความจริงนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะก็ตอนที่โดนขังอยู่นะคะก็ ทานยาที่ไม่ต้องการจะมีลูกนะคะให้กับครอบครัวของตระกูลเก่าด้วยแล้วทีนี้เพื่อนๆก็คงจะนึกกันออกว่าวัฒนธรรมของคนจีนเขาก็อยากจะมีลูกหลานเยอะๆแล้วทีนี้พอเมียนะคะหรือว่าลูกสะใภ้มาทานยาที่แบบไม่ให้ท้องอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยเกิดการทะเลาะนะคะมีการตบตีอะไรกันนะคะก็ถือว่าจบไม่ค่อยสวยสำหรับคู่นี้นะคะเรื่องนี้นะคะถึงแม้ว่าจะมีเพียงแค่37ตอนเนี่ยแต่ว่ามันก็มีบทละครนะคะบางจุดที่โหสร้างความอยากหยุมหัวเป็นที่สุดโดยเฉพาะบทของพระเอกนะคะคือพระเอกเนี่ยจริงๆแล้วในช่วงแรกเขามีความต้องการอยากจะรู้มากเลยว่าเขาอยากจะเปิดโปงการทำทุจริตของเกาซวงซิงเนี่ยแหละค่ะเขาถึงกับขั้นไปค้นหาเอกสารหลักฐานเองเลยนะคะแต่พอไปแล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะมันเกิดอะไรขึ้นไอ้คนที่เกี่ยวข้องกับการสอบครั้งนั้นกับการทำเอกสารเนี่ยต่างก็เสียชีวิตไปด้วยอาการป่วยกันหมดแล้วอะค่ะเพื่อนๆมันก็เลยทำให้บรรยากาศของการดูซีรีส์นะคะมันก็อึดอัดไปพอๆกับการที่แบบว่าโอ้โหมันจะมาตายอะไรกันหมดนะตอนนี้นะคะก็ทำให้ พระเอกก็ไม่ได้หลักฐานอะไรเลยที่จะมาพิสูจน์นะคะตัวเองว่าตัวเองต่างหากเป็นคนเก่งเป็นคนที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้เพื่อนๆเข้าใจความรู้สึกของหวานเวลาดูไหมคะ <laughs> ทำไมมันต้องมาตายตอนนี้ตายช้ากว่านี้สัก 2-3 ปีไม่ได้เหรออะไรประมาณนี้นะคะต้องมาตายตอนนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะอย่างที่หวานบอกว่าจุดจบของคนที่ชื่อเกาสวงสิงที่เป็นผู้ทุจริตการสอบแล้วก็ชีวิตเขาก็ดีมาเรื่อยๆราบรื่นมาเรื่อยๆแล้วก็ได้ภรรยาได้ลูกที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีชีวิตที่ดีเขาก็แค่ไปคุกเข่าขอโทษพระเอกของพวกเราแค่นั้นเองแล้วพระเอกของพวกเราก็ยกโทษให้ด้วยนะคะตอกย้ำความน่ายุ้มหัวพระเอกของพวกเราเข้าไปอีกแต่ก็มันเป็นพระเอกในอุดมคตินะคะก็คือพระเอกให้อภัยเกาซวงซิงทุกอย่างแล้วเนี่ยแล้วเกาซวงซิงกลับมาเป็นครูใหญ่นะคะที่บ้านเกิดเนี่ยโอ้โหพอเขามาเห็นนะคะก็มีความสุขมากๆเลยค่ะพอพระเอกมาเห็นว่าเกาซวงซิงคนที่เคยโกงเขานะคะกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดเนี่ยเขาก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ <laughs> ที่แบบว่ามาทำประโยชน์ให้กับแบบบ้านเกิดที่นี่นะคะเอาเป็นว่า หวานก็ดูไปอะค่ะ <laughs> แต่จุดนี้นะคะจริงๆแล้วก็พยายามจะเข้าใจว่าชีวิตคนเราอ่ะมันก็ไม่มีทางที่จะแบบให้ลงช่องล็อกทุกอย่างนะคะอย่างคนที่ทำไม่ดีอะไรไว้จะให้เขามารับแบบโทษอยู่ตลอดเวลามันก็ไม่ใช่ชีวิตจริงอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นนะคะชีวิตความเป็นไปของคนณปัจจุบันเนาะบางคนที่แบบสามารถจะใช้เงินแก้ปัญหาต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายหรืออะไรมันก็มีอยู่จริงๆนะคะเราก็ทำใจให้มันผ่านพ้นไปนะคะมองแบบว่าให้เป็นความว่างเปล่าไปไม่ค่อยสนใจอะไรมากนักเท่าไหร่นะคะอ๋อนี่ค่ะจำได้แล้วนะคะว่าหลิวเสี่ยวหลิงน้องสาวของหลิวเสี่ยวเจิ้นแต่งงานกับใครนะคะก็คือเป็นไปตกเป็นเมียของเกาซานซิงอีกทีหนึ่งซึ่งเกาซานซิงนะคะแซ่เกาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆเป็นผู้ชายที่ชอบทารุณกรรมผู้หญิงมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลิวเสี่ยวหลิงเนี่ยก็เลยต้องการที่จะแบบว่าหย่าออกไปให้ได้ไม่อยากจะอยู่นะคะกับเกาซานซิงเลยนะคะแม้กระทั่งวางยา ให้กับคนในโรงงานกินนะคะนางก็ทำค่ะเพื่อที่จะให้แบบว่า ให้คนอื่นๆนะคะคือให้หลิวเสี่ยวเจิ้นพี่สาวของตัวเองเสียโอกาสในการทำสัญญาโรงอาหารด้วยนะคะก็เป็นบทที่น่าหยุมหัวคือหลิวเสี่ยวหลิงอ่ะเป็นน้องไงคะเป็นน้องคนรองแล้วก็หลิวเสี่ยวเจิ้นเป็นพี่คนโตเพราะฉะนั้นพี่คนโตก็เสียสละมากๆนะคะออกมาทำงานส่งน้องๆเรียนแต่ดูน้องทำสิคะทำกับพี่ตัวเองนะคะทำให้นางเอกของพวกเรา ก็สูญเสียในการทำสัญญา กับโรงอาหารไปก็เลยไม่มีที่ขายอาหารก็เลยต้องระหกระเหินเข้าไปอยู่ในเซี่ยงไฮ้นะคะก็แล้วต่อมาเนี่ยเกาซานซิงอ่ะที่เป็นสามีของหลิวเสี่ยวหลิงอ่ะก็เอาหลิวเสี่ยวหลิงไปขังเอาไว้นั่นแหละค่ะแล้ว ก็ยอมอะค่ะคือหลิวเสี่ยวหลิงผู้หญิงที่มีการศึกษานะคะที่แบบโอ้โหหลิวเสี่ยวเจิ้นนางเอกของพวกเราอุตส่าห์ส่งเรียนเนี่ยค่ะก็ยอมให้สามีที่ไม่ได้เรื่องแบบนี้รังแกอยู่นั่นแหละเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีโอกาสได้เรียนแต่ไม่มีสมองเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นบทที่น่าหยุมหัวจริงๆแต่มันก็น่าจะมีจริงๆใช่ไหมคะในสังคมปัจจุบันนะคะ <laughs> คือดูไปแล้วก็พยายามจะแบบว่าปลอบใจตัวเองว่ามันมีจริงๆคนแบบนี้เพราะฉะนั้นบทละครเขาก็คงอยากจะให้มันดูว่ามันเลียวมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคมมันมีจริงๆ สรุปแล้วนะคะการดูละครเรื่องชีวิตนะคะลิขิตฝันเรื่องนี้คือข้อดีจริงๆเลยคือมันมีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงนะคะในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของตัวละครของตัวละครของชีวิตแต่ละชีวิตนะคะที่ผ่านหน้าจอมาให้พวกเราเห็นนะคะบางอย่างเนี่ยมันดูเหมือนจะแน่นอนอยู่แล้วนะคะอย่างความรักของคู่ของพระเอกนะคะกับ อีกคนหนึ่งก็คือกับเย่ผิงนะคะก็ไม่ได้กันนะคะก็อย่าผิงอย่าผึง ทั้งที่รักกันมากก็ยังไม่ได้กันนะคะนึกว่าจะแบบได้อยู่ด้วยกันแล้วนะคะทีนี้ค่ะตอนมันมีแค่37ตอนเพราะนั้นตอนจบก็เหมือนกับซีรีส์จีนทั่วๆไปคือมันดูมีความเร่งรีบนะคะยังเห็นได้ชัดเลยค่ะก็เอาเป็นว่านะคะทุกอย่างมันก็จบไปแล้วนะคะแล้วเขาก็ได้เรตติ้งสูงสุดนะคะถึง3เลยทีเดียวสำหรับสถานีโทรทัศน์ภายในประเทศจีนนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มีซับไทยนะคะแต่ว่าเป็น AI แหละเพื่อนๆก็จะมีความ งงๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่แบบว่าภาษาอังกฤษนะคะแข็งแรงก็ไปดูซับภาษาอังกฤษนะคะหวานว่าเข้าใจได้ง่ายกว่าดูซับไทย AI แปลนะ <laughs> แต่เรื่องนี้นะคะก็สนับสนุนให้ดูอ่ะพอดูแล้วเราจะมีความรู้สึกหนึ่งนะคะอดทนกับชีวิตแบบเนี้ยที่มันมีจริงๆในสังคมปัจจุบันนะคะสร้างความอดทนให้กับตัวเองแล้วก็เป็นการฝึกนะคะ EQ ของคนที่ดูละครไปด้วยจริงๆเพราะมันต้องมีความอดทนในการดูแล้วก็การยอมรับนะคะจุดจบของบางคนที่เขาทำไม่ดีมาแต่เขาก็ยังมีจุดจบที่ดีในชีวิตจริงในชีวิตจริงที่ผ่านละครของเขาอะนะคะหวานก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ถ้ามีเวลาก็เปลี่ยนบรรยากาศมาดูนะคะแนวนี้บ้างแนวชีวิตนะคะสำหรับเรื่องชีวิตลิขิตฝันนะคะนำแสดงโดยดาราเจ้าบทบาทค่ะก็คือคุณเฉินเสี่ยวแล้วก็หลี่ซินนะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ